ตรียมตัวนะเว้ย <laughs> กูดูทรงกันนะ ไม่น่ารอดว่ะ เอ็งไม่น่ารอดว่ะน้องชายพี่ว่าเอ็งไม่น่าจะรอดนะ พี่ว่าเอ็งน่าจะโดนปืนเนี่ยบุกไปตบนะ วันเนี้ยจริงๆมึงโดนบูกาโยซาก้าโอเดกาดมาร์ติเนลลี่เนี่ยเคซุสเนี่ยล่อมึงแน่กูบอกเลยว่าไม่น่ารอด จริงๆ เอ็งคิดว่าเอ็งรอดไหมอะพี่ว่าไม่น่ารอดนะ พี่ว่าคาบ้านครับ พี่พูดตรงนี้นะลิเวอร์พูลคืนนี้พวกเอ็งจะคาบ้าน <laughs> เฮ้ยพูดผิดคาเล้า ไอ้น้องเด็กหงหล่อเล้าลานบอกว่าเอาทีมตัวเองให้รอดก่อนทีมพวกพี่เนี่ยดูทรงน่าจะรอด แต่ทีมพวกเองเนี่ยไม่น่ารอด <laughs> ไม่ต้องดูทีมพี่หรอกดูทีมพวกเองเนี่ยไม่รอดแน่นอนคืนนี้ไม่รอดแน่ๆมึงโดนปืนล่อแน่นอน และปืนใหญ่เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เอาปืนใหญ่ไปนะแม่งเอาปืนกลไปด้วยกูว่าแม่งรัวแบบยับยับเลยอ่ะคืนนี้กูบอกเลยดูทรงนะ <laughs> ไม่น่าไหวอ่ะอันจริงพี่บอกเลยนะไอ้นี่พูดแบบจากใจพี่ชายคนนี้นะพี่ว่าเองไม่น่าไหวว่ะลิเวอร์พูลพี่ว่าคาบ้านจริงๆจริงเชื่อพี่ดิเอาง่ายเองดูแนวรุกเองนะตอนเองเจอพี่อ่ะเองยังยิงพี่ไม่ได้เลยพี่สำรองกับเด็กอ่ะและเองเจออาร์เซนอลเองไหวเหรอเองไหวอ่ะพี่ถามนะเอาตรงนะเกรดเนี่ยถ้าวัดตามเกรดเนี่ยเกรดบอลนะลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลมันเหนือพวกเองไปแล้วอันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงถ้าเองยอมรับความเป็นจริงอ่ะเองก็จะทำใจได้ครับถ้าเองจะโดนปืนเนี่ยบุกไปล่อตูดถึงบ้านอ่ะเองก็จะทำใจได้แต่ถ้าเองแบบหลอกตัวเองเพ้อฝันเปียกว่าคิดว่าจะตบปืนจะชนะอาร์เซนอลได้ในบ้านนะแล้วแต่หาพี่ไม่เตือนเดี๋ยวก็พอพี่พูดไปปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวเกิดผลเนี่ยมันเป็นอย่างที่พี่พูดเนี่ยคาลงคาเล้าคาบ้านเนี่ยเองก็มานั่งโวยวายมานั่งร้องไห้งอแงแล้วสุดท้ายก็มาพานใส่พวกพี่แมนยูกันเองก็พวกพี่เตือนพวกเองไม่ฟังอ่ะนะบอกให้ทำใจไว้ตรงนี้เลยพี่บอกให้ตรงนี้นะอย่าถามว่าอาร์เซนอลชนะหรือเปล่าต้องถามว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะไปกระลัวกระสุนใส่เองเนี่ยกี่เม็ด กูดูทรงก็น่าจะเยอะ <laughs> กูดูทรงก็น่าจะเยอะว่ะจริงๆขนาดปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหมึงเจอปืนนี่มึงแทบจะไม่ไหวเลยนะและปีนี้โอ้โหอาร์เซนอลมันแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกนะพี่ดูจากทรงก็ไม่น่ารอดนี่พูดแบบเป็นพี่น้องกันนะแบบพี่ชายบอกน้องชายเลยนะว่ามึงไม่ไหวลิเวอร์พูลเชื่อพี่เถอะทำใจไว้ล่วงหน้าเลยถ้าใครทำใจไม่ได้นะพี่แนะนำนะไม่ต้องดูสดก็ไปดูไฮไลท์เอาครับไปดูไฮไลท์ตอนเช้าเอามันยังเจ็บน้อยหน่อยเพราะถ้าเองดูระหว่างเกมเองดูสดนะเองเห็นปืนใหญ่เนี่ยนะเขาบุกบ้าระห่ำใส่เองเนี่ยนวดไปนวดมาบดไปบดมาเนี่ยเองจะทำใจไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเองจะเห็นแบบลิงชิงบอลอย่างเงี้ยเองรับไหวเหรอ แล้วเดี๋ยวเองเจอปืนเนี่ยเองจะต้องหลอกหลอนอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบ3นัดนะไอช่วงเวลาช่วงเนี้ยเองจะเจอปืนติดๆใกล้ๆกันอ่ะ3นัดอ่ะเองจะหลอนอย่างเงี้ยอีกยาว <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสั่นนะนี่สงสัยนี่ฉี่นี่ลาดน่องก็มั้ง นี่จับกางเกงในดูสิเปียกไหมเปียกไหมจับเกงในหน่อยน้องชาย <laughs> ระวังเดี๋ยวฉี่แตกนี่พี่แนะนำนะถ้ากลัวแบบอายคนอื่นเขาก่อนเกมนะครับก่อนจะดูทีมรักเองเตะเนี่ยนะเด็กลิเวอร์พูลน้องๆหนูๆนะเองไปฉี่ไปอึให้เรียบร้อยก่อนเพราะถ้าเองไม่ฉี่ไม่อึเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปืนมันล่อยิงโบ๊ะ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 เองฉี่ลงฉี่ลาดอึตรงอึแตกมานี่โอ้โหอายเขาอีก <laughs> ไม่รอดจริงๆอันนี้พี่ confirm เลยครับไม่รอดจริงๆครับพี่พูดตรงนี้นะพี่มาจากโลกอนาคตเองอะคาบ้านแน่นอนอยู่ที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันจะใจดีใจร้ายปากนะอยู่ที่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะใจดีหรือใจร้ายกับเองในการที่กดเยอะหรือไม่เยอะนะแค่นั้นเลยลุ้นเอาว่าจะโดนน้อยหรือโดนเยอะลิเวอร์พูล <laughs> โอกาสที่เองจะรอดในบ้านตัวเองอะดูเปอร์เซ็นต์นะศูนย์ <laughs> ศูนย์ไม่น่ารอดพี่บอกเลยนะแล้วโอกาสที่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะชนะเองนะ 100% 100% ไหนๆปืนก็จะไปตบลิเวอร์พูลคาบ้านอยู่แล้วอ่ะพี่ก็เอามันไปเลยกันพี่ว่าไหนๆก็เอามันไปด้วยเลยเอามันเอาสัตว์ใจไปเลยใช่พี่เอาแบบเอาสนุกไปเลยเอาสนุกเท้าอ่ะนะเอากดแบบเยอะๆหน่อย <laughs> สัก 3 4 5 เม็ดอะไรเงี้ยเอาแบบเยอะๆหน่อยเดี๋ยววะ <laughs> ในใจเองอะตอนเนี้ยภายนอกเองอาจจะแบบหัวร้อนอาจจะบ่นจะด่าพี่บอกว่าพี่เพ้อเจ้อบอกว่าพี่พูดอะไรว่าแม่งมาพูดว่าทีมกูอย่างงู้นอย่างงี้แต่เดี๋ยวถ้าคืนนี้มันเป็นอย่างที่พี่พูดเนี่ยในใจเองเนี่ยจะทำอย่างงี้พี่ จ๋าแม่งสุดยอดเลยว่ะ จ๋าแม่งของจริง <laughs> มันจะอย่างงี้